การเก็บอาหารที่ถูกต้องและเหมาะสมจึงมีความสำคัญเพื่อลดปริมาณของขยะ ป้องกันการเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยง และช่วยลดค่าใช้จ่ายของเจ้าของ รู้หรือไม่อาหารสัตว์เลี้ยงเก็บอย่างไรดีนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหมอสัตว์ชวนคุยซีซั่นสองนะคะ วันนี้ทุกคนอยู่กับคุณหมอมะเหมี่ยวค่ะ การให้อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เป็นหนึ่งสิ่งสำคัญในการดูแลสัตว์เลี้ยงให้มีสุขภาพดีและมีความสุข การเก็บอาหารที่ถูกต้องและเหมาะสมจึงมีความสำคัญ เพื่อลดปริมาณของขยะ ป้องกันการเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยง และช่วยลดค่าใช้จ่ายของเจ้าของ วันนี้เราเลยมีเคล็ดลับการเก็บรักษาอาหารสัตว์เลี้ยงมาฝากทุกคนกันค่ะ การเก็บรักษาอาหารสัตว์เลี้ยงควรพิจารณาสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้ เพื่อให้อาหารยังคงคุณภาพ และรสชาติที่อร่อยสำหรับสัตว์เลี้ยงของเราค่ะ โดยสถานที่เก็บอาหารก็มีส่วนสำคัญนะคะ สถานที่เก็บอาหารสัตว์เลี้ยงควรเป็นพื้นที่แห้งและเย็น ควรเก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส อาหารเม็ดไม่ควรวางไว้บนพื้น หากเป็นอาหารแบบเปียกไม่ควรแช่แข็ง เพราะจะทำให้เนื้อสัมผัสเปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ ภาชนะในการเก็บอาหาร หากเป็นอาหารเม็ดเมื่อเปิดถุงแล้ว ควรปิดปากถุงให้สนิททุกครั้ง และนำถุงอาหารใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด ไม่ควรเทอาหารใส่ภาชนะโดยตรง เพื่อป้องกันแมลงและสัตว์พาหะ เช่นหนู ที่จะเข้าถึงอาหารได้ง่าย หากเป็นถุงกระสอบ ควรแบ่งส่วนที่จะใช้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ใส่ภาชนะที่แห้ง สะอาด และปิดสนิท และส่วนที่เหลือควรปิดปากถุงให้สนิท เก็บไว้ในภาชนะที่ปิดมิดชิดอีกชั้น แล้วก็ไม่ควรเปิดอาหารส่วนนี้บ่อยค่ะ และที่สำคัญควรใช้ให้หมดภายใน สาม เดือนนะคะ ส่วนอาหารเปียกเมื่อเปิดใช้แล้ว ควรแบ่งให้น้องหมาน้องแมว เฉพาะส่วนที่กินหมดภายในมื้อเดียว และส่วนนี้หากกินไม่หมดภายใน สาม ชั่วโมง ควรทิ้งไปนะคะ เนื่องจากอาหารเปียกจะเน่าเสียง่าย และอาจจะทำให้น้องหมาน้องแมวท้องเสียได้ค่ะ หากมีส่วนที่เหลือ ควรเก็บใส่ภาชนะที่ปิดสนิท และใส่ไว้ในตู้เย็น เพื่อป้องกันการสูญเสียความชื้น ลดการสัมผัสอากาศ และควรใช้ให้หมดภายใน หนึ่ง วันค่ะ การเก็บรักษาอาหารสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสม จะช่วยทำให้อาหารยังคงมีคุณภาพสูง ส่งผลให้สัตว์เลี้ยงได้รับโภชนาการที่ถูกต้อง ครบถ้วน ช่วยลดอาการเจ็บป่วย และช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณเจ้าของด้วยนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และถ้าเกิดว่าถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะ แล้วก็กด subscribe นะคะ ช่อง OSDCO Official ของเราค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะมีคำถามนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาไว้ได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย